ฝรั่งวัยหลงลืม เบื่อไหมรำคาญไหม ก็สำหรับเรานะ เรามีประสบการณ์ที่เราเคยเอาแม่มาเลี้ยงที่บ้านเรา เราเลี้ยงผ่านกล้องนะ เราเปิดกล้องดูตลอดเวลา ก็เราถึงได้รู้ความในใจของคนที่เขาอยู่ในวัยหลงลืมแม่เรา 95 94 95 ตอนนั้นแกก็หลงมั่งลืมมั่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวของหายเดี๋ยวอะไร พอเวลานั่นขึ้นมาเวลาที่ลูกหลานโมโหใส่หรือว่าว่าแกอะไรแกเสียใจแกจะพูดนะพูดกับเราคุยกับเราในกล้องแกบอกว่าแกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งของแกหาย แล้วตอนหลังแกก็หาเจออย่างเงี้ยแกก็บอกแกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้ แต่แกลืมเองอ่ะคือเป็นความในใจของคนวัยหลงลืมอ่ะซึ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจสามีเราว่าที่เขาเป็นอย่างนี้เขาไม่มีใครตั้งใจหรอกอยากจะลืมไม่มีใครตั้งใจหรอกอยากจะโมโห อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้ คือไม่ได้ตั้งใจ ถ้าเกิดเรื่องมันเกิดขึ้นกับเรา ถ้าลูกหลานเราเบื่อเรารำคาญเราเราก็เสียใจเช่นกัน ฉะนั้นสำหรับเราเราไม่เคยโมโหสามีเราที่ว่าเขาหลงลืมเลยนะคะ